สวัสดีครับผมรุ่นอิสานบ้านน้อยครับมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าห้วยหน้าแม่อสมพอดีรถเกี่ยวข้าวมีปัญหา แล้วก็บางคนก็สิถามว่าเอ้าอสมไปไสน้ออสมถูกงูกัดอยู่พี่น้องก็ มื้อนี้มื้ออื่นก็สิได้ออกนะครับประมาณหมอว่ามื้อนี้มื้ออื่นก็ได้ออกแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเป็นงูหยังเนาะ เดี๋ยวให้เจ้าโตเพิ่นออกมาก่อนจังสิ พาพี่น้องถามเบิ่งเนาะ ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วครับ ก็จังไปเบิ่งพอดีมื้อนี้พอรุ่นมาผู้เดียวล่ะก็อยู่กับทีมงานรถเกี่ยว ไปเบิ่งรถเกี่ยวกันสิได้เกี่ยวง่ายบ่บุแล้วว่ารถก็มีปัญหาอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง แข้งลางๆอยู่นี่แท็กมันหลุดพุ่นนะทีมงานสร้างเพิ่นว่า กำลังกีกุกกีกัวอยู่ก็บ่โดนได้ดอกเพราะว่าอุปกรณ์ครบอยู่ ปากเซเวอยู่ทางนี้ <laughs> กำลังสิเอาอันเขาพุ่นนะแท็กหลุดบัดนี้ ก็อยู่ทีมงานหลายคนผู้นั้นใบผู้นี้ใบ เป็นนี่ตัวแดง คือรถสีเขาวะ <laughs> เจ้าของรถสีเขาเนี่ยครับนี่เพิ่นว่ามื้อนี้ปีนี้ไปนำรถเกี่ยวมานะวะนะถ้าเทียปีหน้าเพิ่นสิได้ออกรถเกี่ยวเพิ่นเลยมาศึกษาไว้ก่อน รถสีเขา ไปแล้วส่งเพิ่นแล้ว ทีมงานใจห่อนพี่น้องมาฟังเสียงเลยลุยลูกเดียวนะ มาเด้อเกี่ยวของกันเด้อบัดนี้เตี้ย <laughs> เป็นได้บ่อยแล้วนี่ เอาเตี้ยแน่นอนเลยตัวนั้นบ่ ทีมงานคนหนึ่งจะได้ไต่ทอง ขายก็ขายแหลกก็แหลกขายก็ขายอยู่สว่าต้นเอาแดง ผู้หนึ่งเสียแดงๆนั่งอาปากโคโวอยู่ทางบนปากบ่ได้ไอ้บ่เป็นอยู่พี่น้อง เอา <laughs> บ่สิพาไล่หนูจังได๋มันสิมีหนูไล่บ่คือสิมีตั้งงูตัวมันกัดอสมบ่
แล่นขามมาอยู่
เตี้ยเอาได้ไล่แท้แล้วเฮากันว่าซั่น เอามาพิงกันไว้มาเบียดไว้กันลม เอาขาเข้าไปเด้อขาสร้างอ่ะ พอ ขึ้นไม่เลี้ยงซอยโอ้โยกวืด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 ขึ้นแล้ว คือดอกพ่อมันลอยขึ้นอีกหน้อยพ่อเดี๋ยว
แท็กร้อยแล้วแท็กร้อยแล้ว
แตกลอยแล้วพ่อนี่ อัดเข้าไป หนุน ทั้งหลังทั้งหน้า ผู้หนึ่งขึ้นหลังผู้หนึ่งขึ้นหน้า ถือเข้าไป
วิลาหน่อย
ไม่ต้องไปเอาเสียมเลย
บ่ต้อง
ใกล้แล้ว
ว่าละ
มาถีบ
ไปเลย
ใส่กันได้การเลย
ที่คอยกัน
เอาลงมานี่ เขาบ่
เอาแล้ว ขันแน่นไว้ได้อล่ะตะกี้น่ะ ตะกี้นะเรื่องตะกี้นะ ผู้ใดคันออกอ่ะ เอามา
อย่าลืมขันเด้อว่าเตี้ย ไปอยู่กลางกันหน้ากันยุงอีกเด้อเฮา
นี่เข้าไปนี่
เข้าแล้วเด้อ
ค่อยๆดิ
อ๋อ
อะไรก็ วันใหม่ทั้งหมด เตะเรา
ขอนไม้ออกเหมือนไป
ว่าเบิดอยู่
อ๋อมาสุกซอยกันบัดนี้เตี้ย
หมดแล้ว
เอาอย่าบอกนะคนอยู่ไกลๆ บ่มีวันสุกดอก
อยู่ว่าตุกใจกัน
<laughs>
บ่ต้องเรียกตรงไปเลย
เอาค่อยๆมาตรงๆมาเลย
ไป
ตรงมาเลยตรงมาเลย สูงไว้สูงไว้ เอาละ
โอเคไป
เอาละบัดนี้โอ้สีได้ไหม
ใจอยู่หน้ารถวัน
เออ
เป็นโจกนะเรียงกับรถติดตกเลย
เอาละบัดนี้
ต้องกันหลายปีกายตกด้วยกัน
โอ้ย สี่ได้ไหม นี่แหละพี่น้องทอที่งูเขาว่างูเขามันกัดแม่น้องไอ้ ที่ทอนี่แหละครับนี่ ทอนี่ เดี๋ยวทะลุมาทางพี่ ทะลุมาทางนี้ เพิ่นมาสวนอยู่ทางนี้ล่ะคนทอมันจมน้ำ คนทอจมน้ำมันงูเลยอยู่ในทอเอ๊ะสิเป็นงูหยังเนาะ นี่ครับ เป็นงูเห่าสิเป็นงูดังแหงสิเป็นงูหยังก็บ่ฮู้คือกัน
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะน้าแม่น
มาเบิ่งเกี่ยวข้าวแม่น้องไอ้
ไง ก็มื้อสองมื้อก็สิได้ออกอยู่ดอกโรงพยาบาลเนาะ
ว่าบ่ได้ออกง่ายเลยว่ะ
เด้อ
แผลพี่น้อง อันเพิ่นกวนแผลออก
โอ้
ก็เลยว่าหมอว่าสิให้อยู่อีกหลายมื้ออยู่ล่ะ
จัก ติก็เบิ่งอาการแม่นำ
แม่น
ตอนแรกก็ได้ยินแต่น้องไอ้ว่ามื้อสองมื้อบ่สไปว่ามื้อสองมื้อมันสิได้ออกอยู่ติ
แม่นตอนแรกเพิ่นว่ามือยุบก็
ก็สิได้ออก
สิได้ออกบัดนี้เพิ่นแผลมันไหม้
โอ้
เพิ่นเลยกวนแผลออกแล้วบัดนี้ เลยว่าให้ ดูแลแผลอีกก่อนพะนะ
ก็จังสิ
ก็จังรอเบิ่งกันพี่น้องหมอเพิ่นสิวางไหน
ว่าสิได้ออกบ่เนาะ แม่นเบิ่งตามอาการไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮาบ่ได้เห็นโตมัน มาหากับน้องไอ้ก็บ่เห็นโตมันแหม
คันเห็นโตมันก็บ่ยากแล้วเนาะ
ก็สิรักษาง่ายแม่น
เพิ่นก็ฮู้
ก็สิได้ฉีดเซรุ่มเซหยังตาม
แม่น้องไอ้เลาก็ตกใจเทิงมาผู้เดียวนำ
เทิงบ่รู้จักงูหยังพร้อม
งูกัดแล้วก็ งูก็เข้าท่อ คนก็ตกใจ
คนก็หนีบ่ลืมพึ่งเพิด
<laughs>
แต่ลืมบ่ได้คือลืมคู่ปลาเอาเมียนำอยู่
ผู้ปลาเมียนำอยู่พี่น้อง
เอาจังว่าถ้าไล่หนูนำกันนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าสิมีหนูบ่คือสิมีแต่งู
แม่น้องไอ้ก็สิพาไปตาก
ไปถ่ายอยู่พุ่นละเดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยวเจียวก็เมียดอก
แต่ว่าสิไปเบิ่งหม้องเพิ่นยามปลาก่อน
โอ้ไปเบิ่ง
หาเที่ยมีปลาลง
อ้อมไปทางพี่อ้อมไปทางพุ่นก็ได้
แต่ว่าสิบ่โจกดอก
เจ้ไปเบิ่งไป แม่น้องไผอยากมาเบิ่งบ่อนอัน งูกัดแม่น้องไอ้ ก็เลยพามาเบิ่ง
เบิ่งทอกัน
เป็นไดวะติ
เป็นจั่งใดจั่งได้โจก ได้ล่ะ
นี่เราทอต้นหนานี่ละ
โอ้เนี่ย
นี่ แม่น
เอาใส่ผ้าหม้องใดคันลงทุน
นี่ล่ะมันต่ำโพดแม่นี่แม่นี่แม่
ผ้าก็ใส่นี่ติ
แม่นเนี่ย เพราะว่ามันฝังดินแล้วน้ำมันก็ท่วมมึงสิเห็นบ่ ก็งูนี่สิมาอยู่ในน้ำนี่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้เนี่ยพี่น้อง นี่ล่ะ
ใส่ผ้าหม้องใดคัน
ก็ขุดดินออกแล้วบัดนี้จังมัดผ้าแหม
โอ
บัดนี้ป้ลามันลงแม่นบ่ปลามันลงแล้วที่นี่ มันออกจากผ้าบ่เบิดเพิ่นเลยสิไปจกเอาปลานี่ล่ะ
แม่น้องไผคิดว่ามันมีท่อทางเทิงอีกซั่นเดะ
บ่
บ่ได้แต่มีท่อเดียวนี่ติ
แม่นเพียปากท่ออยู่เพีย ที่แรกอันนี้บ่ทันได้ออกเด้ อันนี้บ่เอาออกเบิดเด้นี่ ผ้านี่ ตอนข่อยมาแย่กับน้องไอ้นี่
โอ้
ข่อยว่ามันมีผ้าอยู่ข่อยเลยดึงผ้าออกอีกเนี่ย นี่ว่า
เอาลองแย่เบิ่งอีกแหน่เปียงหาอยู่ในหั้น
เว้ย มันไปแล้วฮอด เมฆเด่นแด่แล้วปานนี้ นี่ว่า
โอ้ข้อยก็ว่ามันมีสองท่อ
มันงูหยังบ่วะ มันยังเห็นว่ามันเข้าท่อหรอบ่เห็นว่าติ
แม่น
ก็มันงูนี่แล้ว
แล้วมันเข้าแบบใด เพราะว่ามันคาผ้าอยู่แหม
น้ำก็ไหลพอลิตรนี่เด้ตอนตุข่อยมาน่ะ เนี่ย น้ำก็ไหลพอลิตรนี่เอาไม้มาแง่กับน้องไอ้กันว่า บ่แม่นไม้นี่ดอกไม้แง่อีกไม้หนึง ไปรุ่นหักแล้ว นี่ละ
ว่าทางนี้มันคาผ้าอยู่แล้วมันเข้าหม้องใดแต่เด้งู
ถ้า แม่น มันก็ตีขึ้นเลยเหรอมันก็ตีขึ้นมันก็แล่นออกมาป้องพี่แล้วพี่ เอาหักไม้เท่าไรหนูมื้อนี้
ผ้าด่างเอาเมียแล้วบ่
เจ้าว่าผาดางบ่เห็นเด้ผู้ใดมาเอาไปบ่
เอาผู้ใดเอาไปล่ะพี่น้อง
เจ้าว่า เอาผู้ใดก็ไปเอาไปโลดผาดางมาหมานปานนั้น
ผ้าด่าง
โอ้แล้วมันก็บ่น่าสิเสียเด้ว่าปลาว่าคันเป็นงูเห่ามันคือสิมาอยู่ในน้ำเพราะว่าข้อยก็ว่างงอยู่เนาะเจ้าว่าบ่ คันบ่แม่นงูมีพิษมันก็บ่
เพราะว่ามันก็น้ำนี่มันก็เดือออยู่ในนี่อยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่า ท่อนี่มันอยู่ใต้ดินจั่งใดน้ำมันก็ต้องออยู่ใน
น้ำก็สิเต็มท่ออยู่มันคือเข้าไปข้อยก็งงอยู่นี่ล่ะว่ามันปกติงูมีพิษมันสิบ่ไปอยู่ในน้ำจังซั่นเด้ คือมันเข้าไปแล้วมันออกบ่ได้บ่
อยาก
คือแม่นมันโผล่ขึ้นมาอยู่ทางผดางที่มันนั่น บ่น้ำท่วมแล้วมันบัดว่าคนมาเอามันแล่นกลับคืนบ่นี่มันจะเงินกัด
เว้าไปไสก็
บ่ลืมดอกติผู้หนึ่งอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลพุ่น
นอนอยู่โรงบาลแบบ
จังว่านี่เตรียมเสียไว้นี่ถ้าเทียนพ่อ ถ้าเทียรถเกี่ยวไปพ่อ เหยียบมัน พ่อได้นำเติมเนี่ย ไล่หนูพร้อมแล้วว่างั้นเขาว่าหนูแล่นทางพี่มานะหมูโซเฟอร์ว่าห้องเทิงนี่
หนูขามแล้ว
แม่นมัน ฮะ
ตัวหนึ่ง
แล่นข้ามไปงานน้ำ
โชเฟอร์ว่าหนูแล่นข้ามแล้วตัวหนึ่ง
ลองเบิ่งอยู่ในเหนียวเทียมมันยัง โอ้มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย ทีมงานคุณภาพอีหลีมันแต่คนหนุ่ม นำหางูซะเด้ว่างั้นนี่ บ่โซเฟอร์เบิ่งนี่เด้อยามมันเกี่ยวเข้าไปอาเจเข็นงูอ่อน
ตัวบ้านเนี่ย
ตรงว่านี่ล่ะบีบแจงแห้งเนี่ยเป๊กๆให้เด้อ เสียฟาดมัน โอ้หวยบักไงงูบักไงเลยพี่น้องเอ้ยนี่แม่ ฮะ งูหวยงูบักไงเลยได้นี่ ว่าแม่นมันแล่นออกหรือบ่เหรอ อ๋อออกบ่ออกก็อยู่ในนี่ละ แต่ว่าทีมงานรถเกี่ยวว่ามันแล่นขึ้นไปคลองเทิงแล้วเด้ตัวหนึ่ง รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันเฮาไล่หนูน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาใกล้แล้วเด้อบัดนี้ห้องนี่ เห็นก็เห็นอยู่ รอบสุดท้ายนี่ละนี่เหลืออีกอยู่บ่หลายนี่ มันสิมีบ่หนู แล่นออกบ่ ออกรอบนี้ละ รอบหนึ่งรอบสองไปนี่ละ นี่อีกบ่หลายครับนี่ เบิ่งใส่ขัวอยู่ โอ้ตะหนกหน่อยแตกแซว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 อยู่ เอาแล่นอยู่ดู อ๋อคือมีดซีรี พ่อหยังเอ้ย พ่อบ่ หายนี่แล้วเฮา เอ้ไปไหนนอนเนี่ยหนูไหม หายเงียบเลย ใส่ใส่ใส่เลยพ่อนี่แม่งนี่โอ้ย ได้แล้วโอ้ปวดโปโลพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อลังการงานสั่ง ตัวรถเหยียบเลยเนาะ สมพื้นว่าอยากเรียน สมพื้นว่าอยากเรียนนี่
เหยียบถือว่าเหยียบ
นี่ถือรอยเหยียบพี่น้องเอ้ย ขาดสีได้เนาะ
ขาดสิได้
ไปรุ่นดีกุละห้องเทิงกุละห้อง ใกล้โอ้ ผู้ต้องเข่ากับตาดีเนาะ
เยี่ยมเลยครับ
แน่นอนแน่นอนคนหนุ่มตาดี ทีมงานนี่มีบ่สวดแต่เฒ่าแก่เนาะ มีแต่วัยรุ่นทีมงานวัยรุ่นคุณภาพ
แต่ถ้าเขาขึ้นรถกันได้ครับ
ไป เขาขึ้นรถบัดนี้
เอ้ยได้แล้วสวยเลย
ว่านี่ล่ะนี่ เพิ่นบ่อยากเรียนไร ดินเสืออยู่ระวังแต่มันสิฟื้นล่ะ มันบ่แล่นแหม ถือล้อเหยียบแล้วอยู่อิงติ่ง เอ้าแม่นรถเหยียบนี่ เดี๋ยวขอคุณลงเด้อพี่น้อง ซอยทีมงานกัน แต่คนหนุ่มไฟแห้ง มีแต่คนโสดบ่โสดแต่เฒ่าแก่ล่ะเพิ่นว่า ไปบัดนี้เตรียมห้องเทิง เพราะว่ามันแล่นไปแล้วห้องเทิงตัวหนึ่งใหญ่ตัวใหญ่ว่าซั่น ไปเฮาเอาค้อนไปพร้อมเด้อบัดนี้ โซเฟอร์ว่าให้ลัดอยู่คนละแก่เลยเด้อบัดนี้เพิ่นว่าซั่น เอาลองเบิ่ง สิแม่นบ่ แม่นคือโซเฟอร์ว่าบ่พี่น้องนี่ ห้องนี่ว่าหนูตัวใหญ่ว่าซั่นบ่แม่นตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า สิเบิ่งมันสิแม่นบ่คือมันแล่นข้ามไปแล้ว เกี่ยวบ่ทันไกลแล้วแล้วมันแล่นข้ามเลยแม่ว่านั่นแหมเสียงเขาท่วงอยู่ เสียงทีมงานรถเกี่ยวท่วงอยู่ว่าไปแล้วไปแล้วว่าซั่น เอา ลองมึงว่าสิท่วมบ่ วัยรุ่นสิดักอยู่คู่นี่อยู่ยานนี่แล้วก็ มาเบิ่งทางพี่พร้อม ลองมึงมันสิขามมานี่ว่าแต่ลักษณะมันเป็นตะขามมันขามมาแกงสิล่ะหนู โอ้ทีมงานสองคนหนึ่งอยู่ทางคุณ เฝ้าระวังวัยรุ่นมีขวานอยู่นี่ บ่กล้า เหยียบเลยดอกเพราะว่าบ่มีรองเท้าบูท ลองเบิ่งมันสิเลียนพาบัวบามานี่ซะหึงบอกรวยหลายสิเลียนมาซะ ให้จังเบิ่ง บอยแนมดีๆเด้อบอยทางคนน่ะ เนื้อมันออกมาโลดว่านั่น เนี่ยคิดว่ามันสิออกแกนี่เลยเด้อนี่ ท่านี่ท่าหมอ เอามาเบิ่งบัดนี้ โอ้ก็ไปแต่ย่านเรือให้เนาะเสียงกึกเลิกกึกเลิกกึกเลิกอยู่ คน โอ้ ไป รอดยากละงานนี่ รอดยากแล้วเนาะบอย หลายคนปานนี้รอดยากแล้วสนอก
มันบ่ออกเป็นภาค
เออกันบ่ออกทางมายากก่อนมาเตี้ย อ้าวนั่นนะเป่าอยู่คนละเกียอยู่ปานนี่ มันสิย่างบ่ตะหลังมันแล่นข้ามไปเลยยิ่งยาวเลย บ่ ต้องยุ่งซี่แล้วเนาะเพราะว่ามันอันนั้นแหมมันนั่น มันหกแหม แม่นมันโดดข้ามไปมันก็อาจสิกลับคืนเพราะว่ามันเป็นแปลนทางนี้ทางเขาเจ้าเจียวเขาแล้ว ลาดดีๆเฮา มีแท้งานนี่ ชาติบาแลนเข้ามาแล้ว ห้อมเขาห้อมเขาแล้วพี่น้องอีกบ่โดนอีกบ่โดน ได้ไล่แท้ละเฮา อดเอาอดเอา เออเป็นไงเนาะท้องฟ้ามันสมงามแท้แปลนเอิดเติด มึงดู เอาเรานี่ก็สิเหลือนี่ละกับฝากทางไปแน่พุ่นเดี๋ยวเห็นอยู่พุ่น ฝากรถเกี่ยวไปประมาณ50 เมตรนี่อีกทงหนึ่งทางบ้านอื่นดอก พอสังเกตเบิ่งแล้วนกหนูปูปีกหูบสีหลายๆปานนึง นกตุ่มนกเจ้าฟ้านบินวืนวันวืนวันอยู่ จันจอเข้ามาทุกขณะแล้วพี่น้อง เอาลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกันมื้อนี้สิได้ไล่บ่ รอรอรออยู่บ่โดนห้อมแล้วห้อมแล้ว ลาดเบิ่งน้ำข้องกลางนี่ล่ะ เอาอีกสองรอบ รอบสองรอบสามรอบนี่ก็แม่นได้การรถแล้วนี่ เอาจ่อเวลาเข้ามาเอาเด้บ่นี่ จ่อเวลาเข้ามาเอาเด้บ่นี่เออแนมอยู่ แนมอยู่แนมอยู่ เอา ออกทางไหนออกทางไหน มีไปกลับ เอาบ่นี่ก็มีเห็นรอบนี้รอบสองนี่ละ เอาบ่นี่เอา เอาลัดน้ำกันลัดน้ำกันมาดิ พ่อว่าพ่อพ่อว่าพ่อ คือสิบ่ยอมบอกคือว่างันซะ เอาเขารอรุ่นทางนี้ล่ะเดี๋ยวเที่ยวหนึ่งอยู่นี่ พ่อบ่ ยังเงียบอยู่ เป็นจังไดวะ เอาบัดนี้รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ต้องมีแท้ละ รอบสุดท้ายพี่น้อง แนมดีๆแนมซอยกันแนมซอยกัน ใส่ขวาหัวไทย ลาดกันสู่ไฟ เป็นไหนเนาะทางคุณ ไปรุ่นเลยนะทางพี่ดอก โอ้โหมาทางนี้ซะเนาะ เงียบจ้ะล่ะ มีปะ พอเห็น โอ้ไปอยู่ไหนวะ ใช่ ไม่ อยู่ซื้อไหน งูหยังล่ะ
งูดิ้นอยู่นี่แหละ
เว้ย
เนี่ยพี่น้อง
งูวะจี โว้ย พูดทางคุณเป็นปะ ตัวใหญ่ปะล่ะ ว้ายนักขี่เหยียบเลยงานนี่ โอ้ยถอยก่อนเด้อ ถอยซะถอยซะ พอเห็นงูพอเห็นหนูก็เห็นงูนี่นะ บอยอย่าเข้าไปเด้อบอยมันมีงูอยู่หันเด้อ มันมีงู ยังว่าอยู่ระยะนี้ละอย่าเข้าไป เอออันตรายเด้อ ที่มันกัดแม่น้องไอ้มันงูอันตรายเด้อ ถอยก่อนหนูบ่เห็นว่ามันแล่นเลยบ่เหรอ เฮ้ย เจ้าอยู่ได้บ่ได้ซ้ำมันสิมาพ้องูเลยงูใหญ่อยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยบ่สู้บ่สู้ โอ้ย สร้างเป็นแต่หนูบ่เห็นเรียน หนูบ่ยอมเรียนเลยพี่น้อง มันนั่นอยู่นำมัน ช่วงมันนั่นเขาลงพอดีไหม โอ้ ไปพ่องูไปรัวได้รัวได้อยู่ว่าซั่นบ่เห็นหอดโตมันดอก เกี่ยวหรอหาบ่เห็นมันมุดน้ำหนีงูตัวนั้นบ่เพราะว่า ไปพี่น้อง โอ้ แต่ตัวหนึงก็ยังดีอยู่ดอก ทีมงานกำลังสิเอา เขาขึ้นรถ ไถถ้อย กำลัง ถอยขึ้นไปแล้ว โอ้ยบ้านสิได้หนูเติมกันตัวใหญ่ๆสงสัยมันสิเลียดเลยบ่เพราะว่า จะได้ว่า ไปพ้องูบ่นะ ทีมงานสิลงยางไปรุ่นบ่ยางอันตราย ไปเอาเขาขึ้นรถเฮาบ่นี่กลับบ้าน เขาไปตาก เดี๋ยวกินน้ำก่อน ค่อยเขาใส่รถขึ้นมาพร้อม บริการดีครับทีมงานนี่ โอ้ จะเลยเด้อข้องห่วยเด้อนะ ไปถอย อีกน้อยอีกมาเลย พอนี่ละประมาณนี้ละ เดี๋ยวอีทีมงานคนหนุ่มมายกซอย โอ้มาตรฐานไว้เนาะรถนี่เนาะ ตัวแกยกเองเลยเด้อมื้อนี้ บริการดี สิแล้วเนาะเฮาบัดว่าเนาะปีหน้าก็สิได้ออกรถอุ้มดอกเพิ่นว่า ออกอีกขั้นว่าซั่น
สองคันเลย
สองคันเลย ถ้าผมรถเกี่ยวกำลังขึ้นมาครับ ใส่แต่รถยังไหนไปได้ก่อนจะเฝ้าเฮ็ดให้เบิ่งกันน่ะ โอ้ยนอนมา
อย่าลุกไปกันล่ะ
แต่ลมคือมั่วละเพิ่นว่า เอาเล็กออกก้อนก็ได้ โอ้ทางพี่ของมันทั่วเสียง นี่ละ เพิ่นว่าถอยแก้ญาติลูกน้องล่ามันนะถอยแก้จัดการเองเลยบัดนี้ พี่นายออกอีกขั้นหนึ่งเพิ่นว่าสั้นเด้อ โอ้แน่นอนแน่นอน
ไปลงใส่นี่
ฮะ
เอาไปเท
เขานี่ไปอยู่ในบ้านพุ่นละ
เฮียนมาใหญ่พุ่น
แม่นเฮียนนอกพุ่นละ
ถ้านั่นไปเอาถุง
แม่นไปเอาเด้อบ่โดนดอก
ครับไปหันละ
เอาขอบใจหลายๆ ไปทางไหนต่อมานี่
ไปนี่แล้ว
ไปเอาเจ้าขาดปลอดภัยส่งๆมัน ทีมงาน เทียบแล้วเขาถือว่าได้หลายอยู่ครับเท่าๆกับสุปีที่ผ่านมาก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ ได้สมควรอยู่ เอาได้ขอบคุณด้วยแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาว่าให้แม่อสมหายไวๆขอบคุณหลายๆครับ เอาเที่ยงนี้มื้อนี้ก็ขอให้ FC สมองสุบอลจงมีแต่ความสุข สุขสมหวังเป็นของพี่น้องสุขผู้สุขคนครับ สวัสดีครับ